ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีสนามขับ เอที
อืม
วี ในกรุงเทพ แล้วที่นี่คือธรรมชาติสวยงาม
ใช่
ฝั่งซ้ายกดเบรกครับอ่าฝั่งขวากดคันเร่งคันเร่งจะอยู่ที่นิ้วโป้งครับ
ซ้ายเบรก คันเร่งนี่เหรอถ้าเราขี่อย่างอื่นได้เราก็ต้องขี่อันนี้ได้ปะมีน
มันคนละอย่างกัน เคยมีคนตกบ้างไหมคะ
มีครับ
โอเค สบายใจ
สบายใจแล้วเราไม่ใช่คนแรก
ยิ้มไว้
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะ
มีนค่ะ
ลิสาค่ะ
รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะริสา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bangkok เอ ที วี Adventures นั่นเองค่ะ
ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีสนามขับ เอที
อืม
วี ในกรุงเทพ แล้วที่นี่คือธรรมชาติสวยงาม
ใช่
พร้อมยิ่งใหญ่มาก พร้อมหรือยังริสา
พร้อมแล้วเราไปขับ
งั้น
เอ ที วี กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย เดินเข้ามานี่เห็นรถ เอ ที วี เยอะมากเลยนะคะลิสา
ใช
แต่วันนี้เราจะมาขับเองก็ไม่ได้เนอะ
่ เพราะฉะนั้นเราก็เชิญสตาฟมาแนะนำนะคะพี่เสือเชิญเลยค่
คร
เชิญเลยค่
ับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ ผมเป็น staff ที่ Bangkok เอ ที วี Adventure นะครับเป็นสนามขับขี่รถ เอ ที วี ครับแห่งเดียวในกรุงเทพครับผม
อืมแห่งเดียวในกรุงเทพเลย
ใช่ครับใช่
แล้วพวกหนูอ่ะเป็นมือใหม่พวกหนูต้องทำอะไรบ้างคะ
ขับได้สบายมากเลยครับแค่รู้วิธีการขับเร่งเบรกแค่นี้เองครับ
อืม
แล้ววิธีการแต่งตัวในการมาขับ เอ ที วี เนี่ยควรแต่งตัวยังไงอะคะ
ก็ต้องหนึ่งคือต้องกระชับครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปลุย adventure กันนะครับแล้วก็เรื่องของรองเท้าครับต้องเป็นผ้าใบนะครับ
อืม
ครับผม
แบบนี้ก็คือได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับพร้อมเลยครับ
มีรถไหลขนาดพวกหนูต้องขับแบบไหนคะ
จริงๆแล้วขับได้ทุกไซส์เลยครับผมได้ทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับ
อ๋อ
เห็นบอกว่ามีทั้งออโต้แล้วก็มีเกียร์ด้วย
อ่ะ
ครับจะเป็นเกียร์คลัตช์ครับสำหรับผู้ชายนะครับหรือว่าผู้หญิงที่แบบเคยขับรถคลัตช์มาก่อนนะครับแล้วก็มีเป็นออโต้ก็คือบิดอย่างเดียวเลย
อืม อืม มันมันต่างกันมากไหมคะ
ใช่ ไม่ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
อ๋อแค่เป็นแบบคลัชกับออโต้เฉยๆโอ้
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้นี่เออเด็กๆเล่นได้ไหมคะตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ให้เริ่มขี่ได้ตั้งแต่ห้าขวบครับผม
อืมห้าขวบก็ได้
อืม
ใช่ครับ
ห้า
แล้ว
ห้าขวบ
หัวขีบได้แล้วนะคะขี่
แต่อย่างไซส์ไซส์เล็กไซส์สีเหลืองกับไซส์สีฟ้านั่นประมาณสี่ขวบน่าจะขี่ได้
อ
อื
ถ้าคุมคัน
ืม
ม
เร่งกับกับเบรกได้นะครับ
ค่ะงั้นเราก็น่าจะสบายสบายเนอะ เด็กห้าขวบยังขับได้
ใช่ อืม เราสนามที่นี่เป็นเป็นยังไงบ้างคะพวกหนูจะแบบกุกกักกุกกักไหมคะ
อ่าต้องต้องบอกก่อนว่าที่นี่เป็นสนามวิบากพอสมควรนะครับ ก็คือจะกระแทกทั้งทางเลยครับ
อืม โอ้
แล้วก็บาง
นิสา
ใส่
บาง
ชอบเลย
กระตา
บางเนินถ้าขับขับเร็วก็อาจจะมีล้อยกหน้าบ้างนะครับ ก็จะมีสนามเล็กให้ลองก่อนนะครับ
อืม
แล้วเราค่อยไปสู่สนามใหญ่เข้าป่ากัน เราจะมีฐานที่เป็นล้อต้นไม้นะครับ ลุยโคลนลุยน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
มีข้อควรระวังอะไรบ้างคะในการขับ เอ ทีวี
ข้อควรระวังครับ ห้ามเอาขาลงจากรถ
ค่ะ
ปกติขับมอไซค์เป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็นใช่ไหมครับถ้าถ้าขับถ้าขับมอไซค์เป็นเนี่ยนะครับเราจะเอาขาลงจากรถถูกไหมครับถ้ามันจะล้มแต่
น่าจะ
เอ ที วี เนี่ยไม่เหมือนกันครับเราห้ามเอาขาออกนอกรถเด็ดขาดนะครับแค่นั้นเองพยายามเอาขาเอาขาเนี่ยเราหนีบตัวรถไว้และทรงตัวให้ได้นะครับสมมุติว่าเราจะเลี้ยวโค้งซ้ายเราถ่ายน้ำหนักไปทางด้านซ้ายโดยใช้ก้นของเราครับเบี่ยงตัวไปทางด้านซ้าย
ค่ะ อ๋ อ
นะครับถ่ายน้ำหนักไปทางด้านซ้ายถ้าเลี้ยวขวาก็ถ่ายน้ำหนักด้านขวานะครับประมาณนั้น โอเคครับเรามารู้วิธีการขับรถเบื้องต้นก่อนได้เลยครับเชิญขึ้นรถได้เลยครับผมก้าวขึ้นได้เลยครับตามสะดวกครับผม
ได้ โอเคค่ะ อึ๊บ
อ่านะครับ
ป่ะ
รถสองคันนี้ครับเป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับเป็นออโต้นะครับ
ร้อยห้าสิบซีซี
แค่ กดคันเร่งแล้วก็เบรกแค่นั้นเองฝั่งซ้ายกดเบรกครับอ่าฝั่งขวากดคันเร่งนะครับฝั่งขวาคันคันเร่งจะอยู่ที่นิ้วโป้งครับกดได้เลยครับประมาณนี้เนาะฝั่งซ้ายเบรกฝั่งขวาคันเร่งมีแค่นี้ครับ
ซ้ายเบรก อันนี้ค่ะ คันแรกนี้เหรอ อ๋อ
ง่ายไหมฮะ
เต้นจังค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูอยู่กับที่ก่อนนะครับเป็นเกียร์ออโต้เนาะโอเคครับกำเบรกครับ อ่า โอเคกำเบรกครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้กำเบรกไว้ครับ โอเคนะ โอเคคราวนี้ลองเร่งอยู่กับที่ดูครับ อ่า อ่า
อันนี้คืออะไรนะคะอันนี้คืออะไรนะคะ
อันนั้นคือเบรกครับแต่ให้ใช้แค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวครับฝั่งนี้ให้จับแฮนด์ไว้ครับเพราะทางเข้าไปข้างในวิบากมากครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าอย่าลืมนะครับเข่าหนีบตัวรถไว้ครับหนีบตัวถังรถไว้นะครับแค่นั้นเอง
เหมือนขี่ม้าเลยค่ะ
เป็นอันแรกที่รู้สึกประหม่ามากเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลยเรารู้สึกว่ามันรถมันใหญ่อ่ะแล้วมันดูแบบยากมากเลยอ่ะ
ถ้าเราขี่อย่างอื่นได้เราก็ต้องขี่อันนี้ได้ปะมีน
มันคนละอย่างกัน
<laughs> มานั่งโซ่
หมายถึงขี่จักรยาน
ใช
โอเค่ ได้ได้เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสนามเบสิกครับผมลุยครับไปเลย
เบรกเบรกมินเบรกมิน
โอ๊ย เหมือนมีแต่กายแต่จิตหลุดไปแล้ว
เอ้ยได้
หนูไม่รู้ตัวหนูทำอะไร
คือทางอยู่นี่นะคะ
อันเนี้ย
แต่ออกมานอกทางแล้ว
คือบีว่าแบบเบรกเบรกหนูก็เอาเบรกเบรกหนูไม่รู้อะไรเลย
อ่าพวกเราก็ผ่านสนามทดลองมาแล้วนะคะพวกพวกหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้ครับ
<laughs> ใช้ได้
แล้วก็เมื่อกี้มีคน advance ด้วยครับ
<laughs>
<laughs> ข้ามเนินเข้ามาเลยครับ
พี่เสือครับสนามจริงคือทรหดมากไหมคะ
อ่า
อ่า
หนักกว่านี้
สนามสนามจริงคือจะไม่มีขอบตรงนี้กั้นไว้ครับ
โอ
แต่เป็น
ฉะนั้น้ถ้าเราจะเลี้ยวเข้าซ้ายขวาเนี่ยคือตกคลองครับ
โอ
อ๋อเป็นคลอง้เลย
มันจะเป็นมันจะเป็นร่องร่องน้ำอะครับใช่
โอ้เราพร้อมจะว่ายน้ำหรือยัง
งั้นรอบแรกขอติดรถไปกับลิสาก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ไป survey ก่อนว่าไหวไหม
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามใหญ่กันแล้วครับทางเข้าอยู่ข้างหน้านี้เองครับ
โอ้โหค่ะ
ครับผมสิ่งสำคัญคืออย่าอย่าไปนอกทางครับอยู่ให้ตรงตามตามเส้นทางนี้เลยนะฮะเพราะข้างซ้ายข้างขวาเป็นร่องน้ำ
ทางเข้าก็อืม ค่ะจะเพ ได้ค่ะ โอเค
ขอถามส่วนตัวเคยมีคนตกบ้างไหมคะ
นะครับ มีครับ
โอเคสบายใจ
สบายใจแล้วเราไม่ใช่คนแรก
ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี้ต้องทำยังไงบ้างคะพี่เสือ
ให้น้องๆครับกดปุ่มนี้ได้เลยครับแต่ครับผมลองกดเองได้เลยครับ
ปุ่มนี้คือปุ่มแต่ โอ้เสีย
อ่า
ดังดีมาก
งดังฟังชัด
แบบ
พี่สตาฟก็จะวิ่งไปช่วยเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
พร้อมไหมลิสา
พร้อมฮะ
พร้อมเหมือนกันค่ะ
อืมสบายเนาะคนเรา
<laughs> ไปกันเลยเย้
ไม่ได้ปะ ผ่านต้นไม้มา
คอยังอยู่นะ
นึกว่าลูกเสือคือตอนแรกอะเราเล่นกันแบบนี้แบบเฮ้ย
เออก็ไม่มีอะไรก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ย ห่วงห่วงห่วงเจ้านี่ด้วยแบบว่าอ๋อว่าจะแบบเอ้ยมันจะลงหลังหรือมันจะขึ้นนะแบบเออ
อ๋อ อ๋อ ก็คือกรี๊ดสุดเสียงเลยนะคือล้มก็ล้มด้วยกันสบายใจไง
อ่าเดี๋ยวหนูขอเบิ้ลสักสองที
เออ เออ
มีนพร้อมไหม ไม่เบา
มือท่านี้จริงเหรอ
ไม่ได้เหรอ ได้เมนกลัวมันได้
ยิ้มไว้
มีรอดเปล่ารอดเออรอด มีคนอยากนั่งหน้านะคะ ก็ไปสิคะไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้นั่นผนังซาร่า ซาร่าไปเลยอย่าไปกลัวทำไมทางดีๆมีไม่ไป
เป็นไงคะคุณ
นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ตลอดเวลายังไม่ได้ชดใช้ที่ท่านเลี้ยงดูลงมาเลย เหมือนหน้าจะทิ่มตลอดเวลานี่ก็เร่งจังเลยไม่เบรกเลยเออเหมือนสนุกอะได้แกล้งอะ
ให้รู้ไงให้รู้ไงว่าแบบว่าเป็นยังไงมีเพื่อนไงคะมีเพื่อนไปด้วยก็เลยมันเออ
โอ้ได้แกล้งแหละ
เป็นไงข้างหน้ากับข้างหลังชอบข้างหน้าหรือข้างหลังว่ากัน
<laughs> ชอบ
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
คิดดีไม่ได้เลยชอบข้างหน้ามากกว่าค่ะ
อ๋อชอบข้างหน้ามากกว่าทำไมถึงชอบข้างหน้าคะคุณมี
ใช่ <laughs> ข้างหน้าได้เห็นอะไรชัดดีค่ะยิ่งเป็นกรีดนิสายิ่งเร่งเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่มีความปราณีพี่เสือเป็นไงคะเราสองคน พอได้ไหมคะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ ดูจากเสียงกรี๊ดก็น่าจะรู้
คนขับได้สนุกครับได้แกล้ง
จริง
ครับผม
ปกติฐานจะเปลี่ยนไหมคะ หรือว่าเป็น
อ่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับตามฤดูกาลคืรับผม
อ มตาม
ยิ่งถ้าสมมติ
อืม
ฤดูกาล
หน้าฝน
ว่าหน้าฝนเนี่ย เตรียมมาเละได้เลยครับผม
ยอด โอ้ my god
ใช่
นี่นะพวกหนูยังรักษา อุ๊ย เพื่อนว่ะ
ก็ก็มีเละนิดหน่อยนิดหน่อยใช่ใช่
อันนี้นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้ววันนี้พวกหนูเป็นยังไงบ้างคะขับ เอ ที วี
ครั้งแรกของพวกเราถือว่าทำได้ดีไหมคะ
ถ้าครั้งแรกนี่ถือว่าดีมากเลยครับเต็มสิบได้สิบเลยครับผม
อืม
ก็
เก่งมากค่ะลิสา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็แนะนำขับ เอ ที วี ขึ้นเขาได้เลย
โอ้
โอ้
ใช่ไม่ไม่ไกลไม่ไกลครับจังหวัดชลบุรีก็มี
โอ
โอ้
นครนายกก็มี
้
อันนี้ถ้ามาเล่นกับเพื่อนหลายๆคนนี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
มาเป็นแก๊งห้าหกคนขับ
ก็เป็น สิบสิบสิบคันได้เลยครับใช่
โหขับแข่งขับ
โหสิบคัน แล้วในนั้นน่ะน่าจะสนุกน่าดูเนาะแบบ
ตามกันได้ ใช
ใช่
ขับไล่กัน่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ขับอย่างนี้ถ้าจะมาขับ เอ ที วี ที่นี่นะคะต้องจองคิวอะไรยังไงบ้าง
ครับก็จองเข้ามาล่วงหน้าครับผ่านทางไลน์ครับผม search เพจก็ได้ครับ Bangkok เอ ที วี Adventure ครับ
อ
อื
ใช่
ื
ม
มแล้วมีอัตราค่าบริการยังไงบ้าง
สามร้อยห้าสิบครับต่อคนต่อคันครับผม
โหไม่แพงเลยนะ
ใช่ครับใช่
ใช
คุ้ม่ มาก
สำหรับใครที่อยากหากิจกรรมนะครับในกรุงเทพนะครับเป็นป่าธรรมชาตินะครับขับ เอ ที วี นะครับที่นี่ที่เดียวครับ Bangkok เอ ที วี Adventure ครับผม
วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่เสือมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการฟิตค่ะทางช่อง RUSH Stories
ผ่านกล่อง ทรี บี บี กิกะทีวี
ที่นี้ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย